กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ผมวายควันหอมนะฮะ อย่างที่บอกกันไปวันนี้เราจะมาทำรถกันนะฮะ เราจะเริ่มจาก VR ก่อนแล้วกัน แล้วก็มีคำถามที่ถามกันมาพอสมควรนะฮะ แต่ตอนนี้เน็ตแม่งโดนตัดเว้ย ก็เลยไปดูข้อมูลอัปเดตของวันนี้ไม่ได้ ก็จะเอาเท่าที่ผมจำได้ก่อนแล้วกันเนาะ ก็จะมีคนถามว่าพี่ผ่าเครื่อง TZ แล้วก็พวก VR นะครับ ผ่าฟิตเครื่องงบเท่าไหร่ งบผ่าเครื่อง 3-5,000 นะครับ รายละเอียดเราก็ต้องคุยกันอีกทีนึง แล้วก็มีคนถามว่าไอ้กระปุกพักน้ำเนี่ย มันไว้ทำอะไร ก็แค่เอาไว้พักน้ำตามชื่อมันนะครับ เพียงแค่ว่าเขาย้ายจากตรงท้ายตรงเนี้ย ตรงกลางตรงเนี้ย มาไว้ตรงนี้เพื่อให้มันดูไม่รุงรังนะครับ ก็มันก็ทำงานเหมือนกันนะ เติมน้ำไปให้เต็มสายยาง หรือว่าสักครึ่งขวดนะครับ เวลาน้ำในเนี้ยมันไม่พอน้ำในหม้อน้ำไม่พอ มันก็ดูดจากตรงนี้ไป ถ้าน้ำมันเกินนะครับ หรือว่าอากาศหรือว่าข้างในเนี่ยที่มันร้อนร้อนมากๆเนี่ย มันก็จะดันออกมาไว้ในนี้ เพื่อให้ไม่โดนขาเราเวลาเราไม่ใส่สายเลย แค่นั้นเองฮะ อีกคำถามหนึ่งที่ผมจำได้นะ ก็จะถามว่าเครื่อง TZ ยกใส่ VR หรือว่า VR ยกใส่ TZ นี่แหละใช้งบเท่าไหร่ ก็อันนี้จะใช้งบไม่มากนะท่านผู้ชม ผมก็จะเดี๋ยวประเมินงานอีกทีนะครับ ยังไม่ได้ประเมินงบ เพราะว่าการที่ยกเครื่องขึ้นเนี่ยมันไม่ยาก ก็แค่คุณมีเครื่องสำเร็จรูปเอามาแล้วเดี๋ยวผมจะยกใส่ให้ เหมือนกับคลิปนี้ที่กำลังจะทำนะฮะ เราจะเริ่มจากชิ้นส่วนที่เราสามารถถอดได้นะครับ อย่างเช่น ลูกชักคาบู แล้วก็ ไอแกนเกียร์ตัวนี้ด้วย นี่เว้ยท่านผู้ชมผมก็แกะชุดไฟออกแล้วนะฮะ แล้วก็สิ่งจุกจิกพร้อมที่จะยกเครื่องออกแล้ว ทีนี้เจ้านี่เว้ยมันบ่งบอกเลยว่ามันเป็น VR ตัวที่ 2 ตัวที่พัฒนาจากตัวแรกนะครับ เหมือนรถผมอะ เพียงแค่ว่ามันเป็นสเตย์ไม่ติดโครงแค่นั้นเอง ตัวพัฒนานะฮะ ซึ่งลูกปืนข้างข้อฝั่งนี้จะหายากมาก จะหายากมากนะฮะ แล้วก็ไม่สามารถยำอะไรกับ TZ ได้ ข้างในเนี่ยจะยำไม่ได้นะครับ ใส่ข้อเหวี่ยงไม่ได้เนื่องจากแข้งมันเล็ก แล้วก็แค่นี้แหละฮะที่มันยำกับ TZ ไม่ได้ที่เหลือมันยำได้หมด อาจจะยกหัวมาเสื้อ TZ ได้ยกใส่ได้เลยนะครับ VR tzr TZM อย่างที่เคยบอกไป รุ่นนี้ 3 รุ่นนี้มันยกใส่ด้วยกันได้หมด เบ้าตรงนี้เท่ากันหมดนะฮะ หน้าแป้นตรงนี้เท่ากันหมด แล้วก็ชุดเกียร์สามารถยกได้ แล้วก็ชุดไฟสามารถยกเข้ามาได้นะครับ นี่ที่เราต้องถอดอันนี้เว้ย เนี่ยจริงๆทีแรกผมก็คิดกะว่าจะไม่ทำคลิปแล้วนะ ทีแรกก็กะว่าจะไม่ทำคลิปนะครับ เนื่องจากว่าพวกดราม่ามันเยอะ ก็รำคาญตรงนี้นะฮะ แล้วก็คนดูน้อยด้วย คนดูเนี่ยภาคนี้รู้สึกจะน้อยมาก วันหนึ่งนี่จะดูไม่ถึง 5,000 เลยนะฮะ ทางนั้นที่ผู้ติดตามเนี่ยมีถึง 40,000 เกือบ 45,000 แล้ว แต่ทีนี้เว้ย มันก็มีคนให้กำลังใจมาว่าใครไม่ชอบพี่ แต่ผมชอบ ใครไม่ดูผมดู เออ นี่เฮียแม่งเป็นกำลังใจที่ดีเว้ย กูก็เลยต้องมานั่งทำคลิปเพื่อ คนส่วนน้อยที่ดูเนี่ย ทั้งนั้นบางคนส่วนมากแม่งไม่ดูก็ไม่รู้แหละ แต่มันมีคนดูไง มันมีคนดูกูก็ต้องทำ เพราะฉะนั้นกูก็ต้องตอบแทนคนดูที่เขาเข้ามาดู เลยต้องมาทำโอเค นะครับ แล้วก็จะทำแม่งต่อไปเรื่อยๆแหละ กูไม่รู้แหละ แม่งจะดูไม่ดู แต่กูก็จะทำสำหรับคนที่ดูนะ เดี๋ยวเราจะมาไขเบอร์ 12 นะครับ ยกแท่นเครื่องออกเนี่ย จะมีตรงนี้ แล้วก็ข้างล่างนี่ตัวหนึ่ง ตรงนี้มันจะมีตัวเมียร้อยอยู่ 2 ตัว คือตัวเมียจะร้อยตรงนี้ ตัวนี้กับตัวนี้ ส่วนไอตัวข้างล่างเนี่ยจะไม่มีตัวเมียร้อยนะครับ มันจะเป็นเบ้าเบอร์ 12 เป็นน็อตข้างในตัวโดยเฉพาะเลยนะฮะ ตอนนี้เรายกเครื่อง VR ลงแล้วนะครับ พร้อมที่จะเอาเครื่อง TZ ขึ้นแล้ว เครื่อง TZ ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ทีนี้เราก็จะมาร้อยหูเครื่อง นี่เว้ยท่านผู้ชมเครื่อง TZ แกะมาเสือกไม่มีบูสเตอร์นะครับ ไม่มีนะ ต้องมาหาใส่อีก คือเจ้าคันเนี้ยเขาบอกว่าเขาทำเครื่องมานะฮะ ไปทำเครื่องที่อู่นี่แหละ ไปทำมาแล้วรู้สึกว่าเท่าไหร่วะ 3,000 หรือ 5,000 ไม่รู้ ได้สภาพเนี้ย <laughs> เหมือนได้ประเก็นใหม่อย่างเดียวยังไงไม่รู้ ใส่มูเล่มาก็ผิดทางนะฮะ ตำแหน่งวาล์วเปิดไปอยู่ตรงนี้ ใส่มูเล่มาซัดด้านนี้ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราร้อยเครื่องขึ้นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะใส่คาบูแล้วก็ใส่ของที่เราใส่ได้ลงไปก่อนนะฮะ แล้วก็จะมาประเมินงาน ในที่นี้นี่คือของที่มันขาดเหลือนะครับ อย่างเช่นสายวัดรอบ แล้วก็บูสเตอร์นะฮะ แล้วก็สายคันเร่ง ซึ่งต้องต่อเข้ากับปั๊ม auto lube นะฮะ ซึ่งเจ้านี่ไม่มีมา มีแต่เนี่ย มีแต่สายเส้นเดียวเลยเนี่ย เส้นเดียวโง่ๆเลย เป็นประกับเหมือนประกับเมดผมเลยฮะ และทีนี้เจ้านี่แม่งจะมีงานจุกจิกเว้ย คือเจ้าคันเนี้ยมันมีสวิตช์ off run สวิตช์ off run เปิดปิดเครื่องนะครับ โดยที่ไม่มีสวิตช์กุญแจ ปัญหาก็คือว่าผมจะต่อสวิตช์ off run ยังไง แล้วก็จะต่อไฟหน้ากับไฟท้ายให้มันติดตลอดได้ยังไง อันนี้แหละคือความท้าทายที่กูต้องมางมหาสายเว้ยทำได้ครับ แต่มันต้องมานั่งงมหาสาย ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยุ่งยาก แล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อสายไฟ tzr นะฮะ แล้วก็มาเดิน เนี่ยเจ้าคันนี้วันนี้เราจะเอาแค่นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำคันนู้นกัน คันเนี้ยหมดคิวแล้ว มีแค่นี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะประกอบส่วนที่ประกอบได้ไปก่อน แล้วก็ จะมาทำการประเมินความเสียหายของไอ้คันนู้นนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวคันนี้ผมเก็บรายละเอียดก่อน แล้วก็เดี๋ยวเข็นคันนู้นมาเลย มาถึงจะรถผีสิงคันนี้แล้วนะครับ <laughs> ช่าง อู่เก่าทาเหมือนร้อนเงินนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรผิดปกติบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นผมต้องลองรื้อดูก่อน นี่เว้ยท่านผู้ชม แกะมูเล่ออกมาใช่ไหม ดูมูเล่ มันจะหลุดนะครับ เห็นไหม เห็นชัดไหมเอ่ย คือไอ้เจ้าตัวเหล็กเนี่ย มันจะหลุดออกจากตัวพลาสติกนะครับ ใช้ไปนานๆก็จะละลาย อันนี้ไขมาซะหักเลย ก็อันนี้ก็คิดว่าจะต้องเปลี่ยนใหม่นะฮะเขาบอกไม่ดีเปลี่ยนใหม่เลยนี่ก็จัดว่าไม่ดีแล้ว แต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับแต่มันอยู่ในคำว่าไม่ดีเราก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่ อันนี้น่าเป็นของแท้แหละใช้มานานนะฮะ ของมูเล่มีเนียมผมตอนนี้ของหมดนะครับแต่ต้องถามพี่สุวินดูว่าของมาหรือยังถ้ามาก็เดี๋ยวจะจัดมีเนียมเลยนะฮะใช้กันยาวๆไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนบ่อยๆแล้วก็มีคนถามมานะครับว่าพี่สายวาล์วมันใส่ยังไง สายวาล์วนะครับสายมอเตอร์วาล์วเนี่ยเส้นสั้นเนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับหรือว่าหมายเลข2ส่วนหมายเลข1เนี่ยจะเป็นเส้นยาวนะฮะเนี่ยตรงเนี้ย เลข1นะครับเลข1จะเป็นเส้นยาวเลข2จะเป็นเส้นสั้นแล้วส่วนเส้นยาวนะครับเส้นยาวเราจะมาไว้ฝั่งขวา เส้นสั้นจะมาไว้ฝั่งซ้ายโอเคนะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย ตรงนี้ที่มันปิ่มๆขึ้นมานะครับเป็นเส้นยาวส่วนอันเนี้ยที่มันสั้นๆก็เป็นเส้นสั้นง่ายๆแค่นี้เอง เดี๋ยวเราจะมายกเสื้อออกดูกันนะครับไอ้เจ้าคันนี้เนี่ย ขันน็อตมานะค่อนข้างจะตึงมือ ตึงมือนะไม่ใช่แน่น ก็ขันมาแค่ตึงมือนะครับ น็อตนี่ค่อนข้างจะแกะง่ายเลย ดูท่านผู้ชม ประเก็นยุ่ยแล้วยุ่ยอีก อ๋อลูกเป็นรอยว่ะ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เห็นปะวะผมมองในกล้องไม่เห็นนะแต่มันเป็นรอยนะ เป็นรอยถากเลยเนี่ยโอ้ ไปมาต้องไปคว้านใหม่อีก เป็นรอยพอสมควรนะฮะ เดี๋ยวผมแกะลูกมาให้ดู นี่นะครับท่านผู้ชมลูกเป็นรอยนะฮะ น่าจะเป็นอันเนี้ยลูกเบรก อาการนี้คือลูกเบรกนะครับ หนักพอสมควรเลย โอโตลุปก็เหมือนจะไม่หนาเท่าไหร่แต่อันนี้ดีอย่างท่านผู้ชมอันนี้เราไม่ต้องผ่าเครื่องนะครับเนื่องจากว่าก้านเนี่ยมันค่อนข้างจะแน่นมาก เขาอัดก้านมาใหม่นะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยอันเนี้ยคือเวลาถ้าเปิดเจอมาแล้วเจอเนี่ยคือแน่นเลย แน่นเลยไม่เรียกว่าหลวมนะครับ เห็นไหมมันจะขยับแทบไม่ได้เลยอันนี้เรียกแน่น ดูดิท่านผู้ชมดูประเก็นดิ เละขนาดนี้มันก็ยังใส่เข้าไปได้ กาวแดงก็พอกมาซะ กาวแดงมันดีอย่างท่านผู้ชมมันเป็นกาวที่ค่อนข้างจะดีนะครับแบบว่ากันน้ำมันกันน้ำซึมกันอะไรซึมออกได้ดีมากอะ อาการรอบค้างของคันนี้มันก็เลยไม่ค่อยมีแต่จะมีในรอบสูง ก็เพราะกาวแดงนี่แหละฮะอันนี้สบายหน่อย <laughs> ไม่ต้องผ่าเครื่องแต่ก็ เชิงผ่าเครื่องท่านผู้ชมเพราะว่า ต้องรื้อเจ้าตัวนี้นะครับจานไฟ แล้วก็ชุดคลัตช์ทั้งหมดเลยตรงนู้นด้วยนะฝั่งนู้นด้วย จะรื้อมาเปลี่ยนซีลนะครับก็มันก็ดูทรงไม่มีอะไรเยอะหรอกแต่ก็คุยกันไว้ว่าเราจะเปลี่ยนซีลให้นะฮะ ก็ตามนั้นเลย อันนี้ก็ไม่ได้แกะดูนะแต่รวมๆคือแน่นนะครับ ก็ไม่รู้นะว่าไอ้ลูกปืนข้างข้อเขาเปลี่ยนมาหรือเปล่าแต่ฟังจากเสียงมันเงียบพอสมควรนะครับอาจจะเปลี่ยนมาแล้ว เพราะว่าส่วนมากถ้าอัดก้านมาแล้วเนี่ยเขาก็ส่วนมากจะเปลี่ยนนะแต่ก็ส่วนน้อยที่จะไม่เปลี่ยน ก็ไม่รู้นะแต่เสียงไม่ดังก็เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะ เดี๋ยวแวะเข้าเรื่องลูกสูบแป๊บหนึ่งนะฮะเนื่องจากว่ามีคนถามมาว่า พี่ครับคว้านลูกมาใหม่ทำลูกมาใหม่ไม่รู้ละรุ่นไหนจำไม่ได้ละ NSR หรืออะไรไม่รู้ละ ก็สำหรับรถที่ทำลูกมาใหม่หรือคว้านมาใหม่นะครับ ก็จะมีคำถามว่าพี่ run-in กิโลดีคำว่า run-in กิโลดีเนี่ยมันตอบเป็นตัวเลขกลมๆไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าการคว้านของแต่ละโรงกลึงเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะฮะ เนี่ยอย่างเช่นความฟิตประมาณนี้เห็นไหม อันนี้แค่ทำให้ดูคร่าวๆนะความฟิตประมาณนี้นะครับก็ run-in สักประมาณ300กิโล300 ถึง 500กิโลนะครับถ้าจะ500กิโลจะดีมาก300กิโลนี่คือแบบเร่งด่วนนะ แบบรีบๆใช้อะก็จะสัก300ถ้าไม่รีบก็500นะฮะ การ run-in ก็คือการที่เราทำให้ทุกส่วนของรถเข้าที่กันนะครับ เนี่ยเห็นไหมอันนี้มันจะแน่นเห็นไหม เราต้อง run-in ให้มันเนี่ยให้มันพอดีพอดีนะครับ ให้มันเข้าที่ทุกอย่างอะพูดง่ายๆก็ถ้าคว้านไม่แน่นมากก็จะ run-in 300 ถึง 500กิโลนะครับ แล้วถ้าคว้านมาแน่นล่ะคว้านมาแน่นแบบรถใช้งานนะครับก็จะต้อง500ถึง 1,000กิโลเอาชัวร์ๆคือ 1,000 กิโลนะครับแล้วถ้าถามว่าเอาแล้ว1,000กิโลแล้วอย่างอื่นแม่งไม่สึกหรอไปหมดเหรอ ไม่ครับไม่สึกหรอเพราะเนื่องจากเครื่องยนต์จะทำงานน้อยคำว่า run-in เราไม่ใช่ไปซัดบ้าให้มันเข้าที่เร็วไม่ใช่ฮะการ run-in ก็คือการขี่ไปอย่าง smooth ช้าๆ80 100 80 100ยืนพื้นไปเรื่อยๆนะฮะ แค่เนี้ยรถมันจะใช้เขาเรียกอะไรจะสึกหรอน้อยนะครับเนื่องจากเราขี่ช้าเราขี่ธรรมดาธรรมดา ความเร็วมาตรฐานเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ60กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้คือการ run-in ที่แบบที่ถูกต้องนะแล้วก็ขี่ไปตั้งแต่300 500 1,000กิโลนะครับก็ว่าไปจะขี่ไปไหนก็แล้วแต่นะ1,000กิโลนี่คือเอาชัวร์นะสำหรับรถที่คว้านมาแน่นจัดๆเลยนะคว้านแบบคว้านมาผิดอะโรงกลึงคว้านมาให้ผิดแบบนี้ คืออยากคว้านแบบไม่ run ใช่ไหมแต่โรงกลึงเขาลืมอะไรเงี้ยแล้วคว้านมาแน่นนั่นแหละเราต้อง run ประมาณนั้น700กิโลก็พอได้ท่านผู้ชมสำหรับรถที่คว้านมาแน่นนะแต่ถ้าจะชัวร์ก็ต้อง1,000อ่ะ นี่เว้ยท่านผู้ชมผมว่าผมเจอสาเหตุแล้ว สาเหตุที่ไฟเกียร์ว่างเตือนขึ้นบ่อยๆนะครับบางทีก็เตือนบางทีก็ไม่เตือนคิดว่าเจ้าสายตัวนี้แหละมันไปชนกับล้อแม่เหล็กนะครับไม่แน่ใจว่าเจ้าตัวนี้ขั้วบวกหรือขั้วลบนะฮะแต่พอมันชนแล้วเนี่ยพอมัน spark กันปุ๊บเนี่ยไฟก็จะเตือนขึ้นเป็นระยะระยะนะครับบางทีก็ไม่เตือน ก็แล้วแต่รอบเครื่องที่ใช้กำลังหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะแต่คิดว่าน่าจะเจ้าตัวนี้แหละคิดว่านะเดี๋ยวลองหาเทปมาพันนะครับแล้วก็ดูอีกทีแล้วก็เดี๋ยวจะลองตรวจสอบข้างในดูว่ามันจะมีอะไรมั่งอันนี้งานเบาหน่อยก็จะเสร็จเร็วนิดนึง แกะภายในมาดูนะครับก็เรียบร้อยดีนะ ก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าแผ่นคลัตช์นี่มันจะโยกมากไปหน่อยหรือเปล่า เหมือนไม่ใช่ของมันยังไงไม่รู้ เพราะปกติมันไม่น่าจะโยกขนาดนี้นะฮะ โอเค ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวเราต้องถอดตุ้น ไอสัตว์ ไอตัวเนี้ย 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 ผมว่าแม่งต้องอยู่ในนี้ แม่งต้องใส่ของคลัตช์กับไอของข้อเหวี่ยงสลับกันแน่ๆเลย เพราะปกติมันจะไม่เป็นแหวนตัวไม่เป็นน็อตตัวนี้นะครับ มันจะเป็นน็อตคล้ายๆหัวหมวกอะที่มันมีฐานกลมๆข้างล่างด้วยอะเรียกไม่ถูกนะว่าอะไร เดี๋ยวเราต้องมาถอดมาสลับนะครับ ถามว่าใส่อย่างนี้ได้ไหม มันก็ใส่ได้นะผู้ชมไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าเรารู้ตำแหน่งของเดิมผมว่าใส่ของเดิมไปจะดีกว่านะฮะ แล้วก็เจ้าคันเนี้ยคลัตช์มันหมด เนื่องจากว่าเวลาตอนเช้าๆใช่ไหม ใส่เกียร์กำคลัตช์ใส่เกียร์ปุ๊บกระชากดับนะครับ ต้องกำไว้แป๊บหนึ่งคือเนี้ยมันคือปัญหาของคลัตช์ที่ว่าเริ่มจะหมดหรือว่าหมดไปแล้วกำลังหมดต้นๆอะไรอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนด้วย อันนี้ผิดคาดว่ะท่านผู้ชม น็อตตัวเนี้ยเขาก็ใส่ถูกนะ แสดงว่าไอ้ตัวเนี้ยมันต้องทำหายแน่ๆเลย มันไม่รู้ละมันหายไปไหนแต่จริงๆมันไม่ใช่ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลัตช์อย่างที่บอกไปไม่หลวมนะฮะ แต่เราก็ต้องแกะเพราะว่าเราจะต้องมาเปลี่ยนซีลข้างข้อนะฮะ ก็ตกลงกันไว้แล้วเราจะเปลี่ยนเราก็ต้องถอดมาเปลี่ยน นี่ท่านผู้ชมมีอีกหนึ่งคำถามที่ถามเข้ามาเยอะเหลือเกินว่า tzr นะครับ เดิมๆเลยเนี่ย มันมีเจ้าโอลิงตัวนี้ไหม เจ้าโอลิงตรงข้อเหวี่ยงตรงนี้นะฮะ ถามว่ามีไหม ผมไม่เคยเจอนะ เอาจริงๆ ไม่เคยเจอหรือรถเดิมมาไม่เคยเห็น เจ้าตัวนี้ คือเจ้าตัวเนี้ยเหมือนกับว่าเอามาใส่ต่างหากนะครับ มาใส่ เนี่ยมาใส่เข้าไปเนี่ย รู้สึกว่าเจ้านี่มันจะเป็นของ KR หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่เจ้านี่ก็เหมือนจะใช้มานานพอสมควรนะครับ ผมไม่เคยเห็นเจ้าโอลิงตัวนี้ที่อยู่ในรถเดิมๆนะ ซึ่งไอ้เจ้าตัวรถตัวเนี้ยมันทำมาแล้ว ก็คิดว่าเขาอาจจะเอามาใส่ ถามว่าใส่เพื่ออะไร ลุงเปิ้ลเคยโพสต์อยู่นะครับ ว่ารถเดิมๆอ่ะมันไม่มีเจ้าโอลิงตัวนี้ อันนี้ใส่เพื่ออะไรคำตอบสั้นๆง่ายๆครับ เพื่อความสบายใจของเจ้าของ แค่นั้นนะ สั้นๆง่ายๆโง่ๆแค่นี้เองเพื่อความสบายใจของเจ้าของ เพื่อเห็นเขาบอกว่ากันน้ำมันรั่วกันน้ำมันรั่วออกมา หรือว่ากันน้ำมันเข้าไป ซึ่งถ้าดูตามหลักการจริงๆนะท่านผู้ชม ดูจริงๆเลยนะดูแบบเราไม่มีอคติอะไรกับตรงนี้นะ มันกันยังไงวะ ท่านผู้ชมดูเห็นกันใช่ไหมเห็นกันอยู่เนาะ โอเค มันกันน้ำมันยังไงอ่ะมันอยู่ในข้อเหวี่ยงอ่ะ มันกันน้ำมันเข้ามาในตัวนี้หรือเปล่า หรือว่ากันน้ำมันออกจากตัวนี้หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้าพูดตามหลักแล้วเนี่ยเหมือนจะกันน้ำมันจากตรงนี้ นะฮะกันน้ำมันจากเจ้าตัวนี้แหละเจ้าบูธตัวนี้นะ ก็นะครับก็ใส่เพื่อความสบายใจ ซึ่งคิดว่าแม่งก็ไม่ได้จะมีผลอะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะครับ ก็ถ้าไม่อยากให้น้ำมันเครื่องเนี่ยรั่วเข้าห้องเผาไหม้นะครับ ก็ง่ายๆ เราก็ต้องหมั่นดูแลซีลตัวนี้นะฮะ รถผมเนี่ยบอกตรงๆเลยไม่มีโอลิงตัวนี้ไม่มีแล้วก็ไม่มีน้ำมันเครื่องเข้าไปรั่วในนี้ด้วย แล้วก็ช่องทางการติดต่องานของผมนะฮะก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ใต้คลิปนะครับ กดเข้าไปได้เลย ก็จะเจอนะครับ แล้วก็มีช่องของผมแล้วก็กลุ่มของผมฝากไปกดติดตามช่องใหม่ด้วยแล้วกันโอเค ตอนนี้เราประเมินค่าเสียหายได้แล้วนะครับ ทั้งหมดเลย ก็เดี๋ยวเราจะวิ่งไปซื้อของเลย ตอนนี้นะครับก็ไปซื้อของไปที่เรียบร้อยนะฮะเราพร้อมที่จะประกอบแล้ว แต่ก็ขาดเสื้อสูบที่ว่ายังไม่ได้เอามานะฮะไปส่งลงกลึงอยู่ทำเท่าที่ทำได้ไปก่อนตอนนี้ เอาสิ่งที่มันใกล้ๆมือเราก่อนแล้วกันเนาะท่านผู้ชม เปลี่ยนซีลนะครับ ก็ถามว่าเปลี่ยนยังไง ก็แค่งัดของเก่าเนี่ยออกมาทำยังไงก็ได้ให้มันออกอ่ะ เพราะยังไงมันก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะฮะ ไอซีลตัวนี้นะครับ ก็มีคนถามว่าออกยังไง ซีลแกนเกียร์นะฮะก็งัดออกมาโง่ๆนี่แหละทำยังไงก็ได้นะครับ ให้มันออก ใช้คำว่ายังไงก็ได้ เพราะยังไงมันก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว ก็พวกวิธีใส่ซีลนะครับ ก็เคยสอนไปแล้ว เคยบอกไปแล้วนะ ก็ไปค้นๆเอาดูแล้วกัน พอเราเปลี่ยนซีลใหม่ข้างข้อตรงนี้นะฮะ ไอ้บูทตัวเนี้ย มันจะใส่ยาก แต่นี่ท่านผู้ชม เวลาเราจะใส่บูทนะครับ ก็ดูแนวเส้นมันดีๆว่าไอ้ตรงเส้นที่มันเยอะๆเนี่ย มันเคยอยู่ฝั่งซีลมาก่อน เราก็เอาเข้าไปฝั่งซีล นี่เห็นไหม มันจะเข้ายากมากนะครับ ให้เรา เอาผ้ามาผืนหนึ่งจับไว้อย่างนี้ แล้วหมุนเข้าไป นะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาเข้าไป แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรยาก เดี๋ยวขอตัวประกอบก่อนแล้วกัน เมมก็ใกล้จะเต็มแล้ว